อาวานึ่งหันได้สวดตายแห่หน้ากระหนกวันชุดที่เลิศกระเด็ตายจากลูมนี้ไปแล้วต้อไปจะสวดให้กับฟื้นขึ้นมากเกิดไม่ใม้ท่านทำเกิดมากแบบนี้เอาแต่ของดีๆมากของกี่ลายจะเอามา Hakilangwa dayang kayo padawi ngadi se datik jodo ape tapi da nirata wa Kalikarang Hakirangwa dayang kayun patwi ngaati se datik Jodo ape tawinda kayo patwi ngadi se จุตโตอาเปตาปิญญาโนนิรัธาวะกะลิขคลัง,ลงต่อไปจะสวดต่ออายุใหนนน้นั่งกันครวันสุดที่เลือกแห่นนี้อนุมันฝวนยืนื่อนนงดีดีไม่ให้มีเจตเจตไจก่เจตเป็นยัง విషయోకే అనుతలో సభా తథాయవీ వేరే అమను సంహిపే భయ్యే విషయూ అకామేన వామర నామతో తపేతవా కాల మరి తే వా ुपनाुदेव सुखी सदा सुतामा सुचित अनुप सुखी सदा पूजाङ वचना परेता